สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือไพ่ oracle แพนจะดูว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีเปอร์เซ็นต์มากน้อยขนาดไหนในการที่จะไปต่อนะคะ กดท่าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรือการเงินนะ แต่ในเรื่องของหัวใจก็ยังคงรอคอยอยู่ แต่รอคอยเป็นแบบว่ารู้รู้ limit ของตัวเองว่า จะต้องไม่นานมากนะ ถ้านานมากนับตั้งแต่นี้ไปอ่ะคงจะไม่รอแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าอนาคตมันยังรออยู่ แล้วคุณก็วางใจไว้แบบนั้น แล้วมาดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยหมายถึงว่าที่ผ่านมารอแล้วมันไร้ซึ่งวี่แววใช่ไหม คล้ายๆจะจบแหละไม่จบแหละ มันจะเกิดการเริ่มต้นขึ้นใหม่ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะตัวเขาเองอ่ะเขา ไปใช้ความคิดกับตัวเองแล้วว่าเขาอยากที่จะได้รับความมั่นคงในด้านความรักและที่ผ่านมาตัวเขาเองที่อาจจะมีความโลเลลังเลนิดนึง เพราะว่า เป็นคนที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะไม่หนักแน่นเท่าที่ควร หวั่นไหว กลัวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ข้างหน้าเนี้ยเขาไม่กลัวแล้วเขามองว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แต่สิ่งที่รู้นั่นคือ เขาเจอคนที่ดีคนที่ใช่แล้วอ่ะเขาคงจะไม่ปล่อยมือไปแล้วถ้าปล่อยไปแล้วคราวนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้เจอสิ่งเนี้ยได้อีกเมื่อไหร่ ความคิดของเขาคือเขาต้องการสานต่อความสัมพันธ์กับคุณเป็นสิบถ้วย แล้วก็เป็น The Sun The World นี่แสดงว่ามันเป็นไพ่ Major แล้วก็บวกกับ อย่างอื่นอีก เออ The Magician มันส่งผลต่อต่อตัวคุณและเขาอย่างโดยตรง มันจะเกิดขึ้นจากนี้อีกไม่นานนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันมีเรื่องอื่นเข้ามาให้เขาคิดมากมายจนลืมเวลาที่จะทำงานในความสัมพันธ์ แล้วตอนนี้สิ่งที่รับรู้ได้คือ เขาอะมั่นใจว่าเขาได้เจอคู่ของเขาแล้ว หรือเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาได้เลือกนั้นน่ะ มันจะต้องดีดีแน่ๆ แต่เขายังไม่มั่นใจนะ ว่าคุณยังจะรู้สึกแบบนั้นกับเขาอีกหรือเปล่า หรือคุณเปลี่ยนไปแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาลังเลและเขาสงสัย แต่เขาอยากที่จะให้คุณให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งถ้าเขาพูดได้ ทุกวันนี้เขาทำงานหนักเพื่ออะไรอาจจะอยากจะได้ให้ว่าเทียบเคียงกับคุณน่ะ เพราะเมื่อกี้ของเขาใช่ไหมเขาเป็น The Emperor คุณเป็น The Empress แล้ว The Empress เนี่ยคือสมบูรณ์แบบและแต่ The Emperor เนี่ยมันติดตรงที่เรื่องอีโก้เขาจะต้องลดความร้ายกาจ ความมีอีโก้ลงนะ เพื่ออะไรเพื่อกลับมางอนง้อคุณหรือมาแสดงออกให้คุณได้รู้ว่าเขามีความจริงจังที่อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณไปเป็นแบบ long term นะคะ